สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาสอนวาดรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะ ก่อนที่จะไปวาดนะคะเราต้องมาดูสมบัติของมันก่อนนะคะ สมบัติของมันก็คือด้านตรงข้ามของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะ จะมีความยาวเท่ากันนะคะ ด้านตรงข้ามนะคะนี่นะคะ ก็จะประมาณนี้ ต่อไปนะคะ มุมตรงข้ามของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานจะมีขนาดเท่ากัน มุมตรงข้ามนะคะ ก็คือมุมแบบนี้แบบนี้นะคะ แล้วก็มุมกลับของมันเนาะต่อไปนะคะเราก็จะมาเริ่มวาดกันเลยนะคะ เราจะกำหนดความยาวฐานนะคะเป็น สัก4 นิ้วครึ่งนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะกำหนดปลายทั้งสองฝั่งนะคะ เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษ อันนี้จะกำหนดเป็นตัว A นะคะ และฝั่งนี้จะกำหนดเป็นตัว B เสร็จแล้วนะคะเราก็ กางวงเวียนนะคะ เป็นให้มันเป็นจุดตัดนะคะ จุดหนึ่งก็คือกางขนาดเท่าไหนก็ได้นะคะ กางเสร็จแล้วเราก็ขีดขึ้นไปเลยค่ะ ขีดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ จุดตัดอีกจุดหนึ่งนะคะ ก็คือจุดนี้เรากำหนดเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะ อันนี้คือกำหนดเป็นตัว F ต่อไปเราใช้วงเวียนนะคะ กางออกเพื่อที่จะวาดเป็นเส้นโค้ง กางออกจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งนะคะ นี้เสร็จแล้วเราก็เอามาวาดโค้งอย่างนี้เลยค่ะ ต่อไปอีกอันนึงนะคะ เอามา จิ้มที่จุดตัด F นะคะ แล้วก็วาดไปอีกเหมือนเดิมค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะได้ มุมอีกมุมหนึ่งนะคะ เป็นมุมนี้ อันนี้จะกำหนดเป็นมุม D ต่อไปนะคะ แล้วก็ไม้บรรทัด มาขีด จากมุม A ไปมุม B นะคะ ไปมุม D นะคะ ขออภัย ต่อไปนะคะ เราก็จะเอาวงเวียนเหมือนเดิมนะคะ กางออกเพื่อที่จะวาดเป็นเส้นโค้งนะคะ เอาจิ้มที่จุด D นะคะ แล้วก็วาดไปเท่าที่วงเวียนเราจะทำได้เลยนะคะ ต่อไปเราก็จะเอาที่ตัวแหลมๆนะคะ ไปจิ้มที่จุด B เสร็จแล้วนะคะ ก็วาดตัดให้มันเป็นตัดเป็นเส้นเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็จะได้มุมอีกมุมนึง อันนี้จะกำหนดเป็นมุม C เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ใช้ไม้บรรทัดนะคะ ในการ ทำเส้นเหมือนเดิมค่ะ แบบนี้นะคะ เราก็จะใช้โดยการทำเส้นแบบนี้เลย สำหรับการวาดรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ